ช่วงเวลาแค่เพียงไม่นานที่เราได้มาผูกพัน ความทรงจำที่มีร่วมกันมันยังอบอุ่นหัวใจ เธอคือคนที่แสนพิเศษมาเติมเต็มโลกทั้งใบ ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลเท่าไรอยากคอยอยู่เคียงข้างเธอ เพราะเธอ นั้นทำให้ฉันได้เจอคำตอบ อยากขอบคุณจากหัวใจ เพราะเธอได้เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้ามหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ยิ่งรู้จักเธอมากเท่าไรทำให้ฉันยิ่งรักเธอ ความจริงใจแสนดีของเธอมันทำให้ฉันยิ้มได้ โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตให้เราได้มาชิดใกล้ อยากจะอยู่ข้างเธอเรื่อยไป อิงฟ้าอยู่เคียงข้างดาว ให้เพลงนี้แทนถ้อยคำที่ฉันจะบอก มันออกมาจากหัวใจ ขอบคุณที่เติมเรื่องราวมากมายให้ชีวิต เธอคือคนที่ฟ้าส่งมา โชคชะตาให้เราพบกัน เพราะรอยยิ้มและความสวยงาม เธอเปลี่ยนโลกให้มีความหมาย อิงฟ้ามหาชน รู้ไหมว่าคนรักเธอมากมาย ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรจะกอดเธอไว้และจับมือเธอไปแบบนี้ ฟ้าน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 า อยากขอบคุณฟ้าที่ทำให้ฉันได้พบเธออิงฟ้าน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 า อยากขอบคุณฟ้าที่ทำให้ฉันรักเธอ ในวันนี้
อันดับ สาม ตกเป็นของกังนัม X อิงลอตนะคะ ให้โลกทั้งใบเป็นสีชมพูเต็มไปหมดเลย ติดเทรนด์กันข้ามคืนเลยสำหรับอิงฟ้ากับชาลอตนะคู่นี้แฟนๆ ก็มาทวีตภาพแล้วก็คลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่ในงานไลฟ์นะคะของกังนัมคลินิกนะคะ เมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าเป็นความน่ารักดูสิ ดู
อ๋อตายตายตายอ๋อตาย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 อ๋อตาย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 
อิงลอตค่ะเออนั่นนั่นนั่น ความน่ารักของทั้งคู่นะคะ เคมีตรงกันสุดๆเลย เช้านี้ก็ยังติดอันดับที่สามอยู่ค่ะ
ใครนะที่พี่มาหาหนูอยากเอาไปบอกกับใครนะ ให้มันเป็นความลับมัน
ไม่ต้องมาเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเธอปาสลักทิ้งที่อยู่ในมือคือระเบิด ไม่รู้ตัวว่ามีคนเข้ามาหลอก พอเขาสมใจแล้วเขาก็หนีตลอดฉันไม่น่าเลยเอาเงินไปแพ้เธอ
อยากบอกว่าไอ้หลงอีหลานางไอ้มันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเดินนางไอ้มักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอม
อยากที่ขอได้บ่ขอ
ตรงนี้คือของที่มีเป็นของดีหมดเลยนะ โดนชม อะไรอ่ะ เรากินบ้างเพื่อขวัญกำลังใจหนึ่งสองสาม
พุนโต เทวสังฆา สักขิกานิ ตนอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นกามาภพหกชั้นรูเปในรูปภูมิสิบหกชั้น กิริสิขารตเต ตนอยู่บนยอดเขาแลหิวห่วยจันตริเขวิมานีตนรักษาอยู่ในวิมานปัญโย สังฆปูชามหาโภควาโห ติโรกนาถังอภิปูชยามะอวตามชยชยพุทธ
ในวงการนางงามเขามีแบบมีกันจริงๆใช่ป่ะเหมือนใน
เออ เออ หรือเราเป็นยัง
มี
ละครเลยฮะเคย
เออ
มี
ดูละคร
เหมือนแบบ
โอ้โหบางคนก็จะคอยจ้องจับผิดใครคนนี้ล้มเมื่อไหร่กูเหยียบเลยนะเอาอีกคนนึงมาเปรียบเทียบเพื่อที่จะกดอีกคนนึง
อืม
มีคนเคยทักป่ะว่าเธอจะดังมากแบบดวงนี้
เขาดูหนูไว้สิบปีแต่ก็แม่นนะทุกอย่างเป๊ะเป๊ะมาเลยเนี่ยเขาก็หันไปบอกกับแฟนหนูว่าดูแลเขาให้ดีนะถ้าเลิกกันนะมึงจะเอื้อมเขาไม่ถึงอีกเลย
โอ
ใช่
้แล้วเขาบอกป่ะว่าจะได้แต่งงานเมื่อไหร่
เขาบอก ที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนก็คือมีตอนที่ไป
เออ
สระแก้วเหรอเราว่ามันเหมือนว่าเอ๊ะเราฝันหรือเปล่าวะหรือยังไงวะแต่ก็ไม่กล้าแบบกระดุกกระดิกกลัวเขารู้ว่าเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออแล้วเราก็เลยสวดมนต์แล้วเขาก็พูดมาว่ามึงไม่ต้องสวด เคยเมาไวน์แล้วก็แบบเล่นเกมกับเพื่อนแล้วก็คือแบบจูบเพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เพื่อนผู้ผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้ววันนั้นก็คือ
เออขย้ำซะอะไรอย่างเงี้ย
เลยเหรอ
จริงเหรอ